เรื่องไฟสูงแยงตาจังหวัดระยองคุณผู้ชมฮะและที่มันโหดมากขอดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเห็นบอกเป็นพวกที่เปิดรถไฟสูง
อืม
แล้วบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปเตือนบอกพี่พี่อย่าเปิดไฟสูงได้ไหมหลังจากนั้นแก๊งเปิดไฟสูงตามมาหาถึงที่บ้านแล้วจัดแจงยิงเลยเนี่ยนะฮะลองดูภาพจุดเกิดเหตุก่อนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมีคนตายเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับนี่คือภาพตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขากำลังกู้ภัยเขากำลังปั๊มหัวใจคุณสันติเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในพื้นที่ของชุมชนบ้านแม่น้ำคูใหม่อยู่ที่ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงเจ้าตัวถูกยิงตายฮะและถ้าคุณผู้ชมดูผังตรงนี้ถามว่ามันสัมพันธ์กันยังไงประเด็นเลยก็คือคนก่อเหตุชื่อว่านายพมรนายพมรเปิดรถไฟสูงเข้าซอยแล้วคุณเทวฤทธิ์เนี่ยดูตามผังเลยเป็นลูกคนตายไปเตือนหลังจากนั้นนายพมรตามกลับมาหาจริงๆจะเล่นเทวฤทธิ์แต่ดันไปยิงพ่อเขาก็คือสันติจนกระทั่งคุณสันติเองเนี่ยเสียชีวิตมันมีวงจรปิดหลักฐานที่เกิดขึ้นเมย์เป็นยังไงบ้าง
อืม ไปดูภาพกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นที่จะยืนยันว่าคนก่อเหตุคือนายพมรเนี่ยมีการเปิดไฟสูงจริงๆเนี่ยนะคะคือนี่เป็นแยกพวงมาลัยค่ะพมรเนี่ยหลังจากมีการทะเลาะกับคุณเทวฤทธิ์มาแล้วนี่ขับรถกระบะกลับมาซึ่งเดี๋ยวมันจะมีหลายมุมที่จะเห็นว่ารถของคุณพมรเนี่ยเหมือนมีไฟสูงจริงๆเนี่ยนะคะก็คือมันจะแบบเหมือนแสบตามากกว่าคันอื่น
แรงกว่ารถชาวบ้าน
ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นวินาทีตอนที่เขาขับรถกลับบ้านเพื่อจะไปเอาปืนแล้วก็ไปหาเรื่องจริงๆตั้งใจจะไปหาเรื่องคุณเทวฤทธิ์อย่างที่บอกเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าเขาต้องรู้จักบ้านกันเพราะอยู่ในซอยเดียวกันป่ะเมย์ใกล้ๆกันใช่ไหม
ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะพมรก็มาแล้วจะมีหลายมุมที่จะขับไปเนี่ยนะคะพอกลับไปเอาปืนที่บ้านเนี่ยเขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วชวนเพื่อนอีก2คน
นี่ยังเป็นภาพช้าๆนิดหนึ่งยังเป็นภาพขี่รถกลับบ้านไปเอาปืนอ่ะคราวนี้ตัดภาพไปหลังจากมันถึงบ้านมันจะไปเอาปืนและคราวนี้ถูกไหม
ตามผังไปด้วย ค่ะพอเอาปืนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นตอนเขาเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ไปแต่จะไปเห็นที่บ้านเลยค่ะที่บ้านเนี่ยเทวฤทธิ์เนี่ยหลังจากทะเลาะกับพมรเสร็จแล้วเนี่ยก็มาบ่นกับลูกพี่ลูกน้องก็คือวีรศักดิ์บอกเนี่ยไปเจอคนเปิดไฟสูงแล้วก็ทะเลาะกันมาแต่ก็คือเหมือนเล่าให้ฟังตามภาษาลูกพี่ลูกน้อง
กำลังจะบอกว่าตอนนี้มือปืนมันยังไม่มา
ยังไม่มากำลังอยู่ระหว่างรอ
ก็เลยเหมือนกับอารัมภบทคุยว่าเนี่ยฉันไปเจอไอ้คนเปิดไฟสูงมานะบอกญาติๆเทวฤทธิ์นี่คือคนที่ไปทะเลาะกับพมรจำได้ใช่ไหมอ้าวตัดไปช็อตสำคัญเลยฮะ
ใช่ ช็อตสำคัญตอน สองทุ่ม 45 นาทีมาแล้วค่ะเพื่อนมาอีก2คนพร้อมกับพมรแล้วตอนแรกมีการต่อยเทวฤทธิ์จนกระทั่งล้มลงไปนอนกับพื้นแบบนี้ก่อนแล้วก็เอาไม้ฟาดเนี่ยค่ะ
อุ้ย นี่คือแก๊งไอ้พมรนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นแก๊งพมรเนี่ยแหละ
ใช่ ค่ะ
คือมันอะไรนักหนาเขาแค่เตือนไฟสูงเองขนพวกมากระทืบเขาและยังไม่พอไปยิงพ่อเขาตายอีกนี่เทวฤทธิ์เพียงพำแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวต่อมาจะเป็นพ่อเขาแล้วใช่ไหม
ใช่ไอตอนที่เทวฤทธิ์โดนต่อยแล้วก็เดิน พ้นกล้องวงจรปิดไปเป็นช่วงที่พ่อของเขาคือคุณสันติพ่อของเทวฤทธิ์เนี่ยเดินมาถามว่าเอ้ยมีเรื่องอะไรกันปรากฏว่าพมรเนี่ยยิงคุณสันติพ่อเทวฤทธิ์แล้วก็ล้มลงแต่ว่ามันไม่เห็นในกล้องวงจรปิด
แต่กล้องเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันลับตาไปจังหวะที่ยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะแต่จะเห็นปฏิกิริยาก็คือญาติต่างพากันออกมาดูแล้วญาติพยายามจะโทรเรียกกู้ภัยครับเป็นช่วงที่ตอนนี้นายภมรเตรียมจะหนีแล้ว
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ อืม
หลังจากที่มันเนี่ยฮะญาติของพวกคนตายเขาออกมาแล้วเขารู้ว่าคุณสันติไปรับกระสุนแทนลูกเนี่ยนะฮะและนายภมรเนี่ยมันก็เตรียมจะหนีคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นวงจรปิดเนี่ยเราจะเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือพอคุณสันติคุณพ่อถูกยิงคราวนี้มันจะเป็นกลุ่มกู้ภัย
ใช่ค่ะ กู้ภัยค่ะ
จะย้อนกลับมาในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะก็คือจะมาเข้ามาช่วยเหลือคุณสันติหลังจากที่โดนยิงล่าสุดคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าโหดเหี้ยมมากๆเพราะว่าอย่างที่ทราบพอก่อเรื่องเสร็จสรรพเนี่ยแค่เตือนเรื่องไฟสูงแต่ปรากฏเจ้าตัวตามมาฆ่าทิ้งวันนี้ ทางฝั่งผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ได้มีโอกาสเพราะว่าคนก่อเหตุถูกจับมันจะมีภาพภมรหลังจากถูกจับด้วยใช่ไหม
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ลองดูภมรหลังจากถูกจับหน่อยฮะ
แล้วแต่ว่าโอนยังไม่ได้
คือ50,000แต่ยังไม่โอน
ครับ ครับยังโอนไม่ได้
แต่ยังไม่ได้โอน อ๋อเราเอาปืนออกมาเล่นเลยฮะ
เปล่าครับไอ้หลานมันถือ คือว่าผมออกมาจากสวนตอนมืด
พูดได้เลยพูดได้เลย
บัดนี้นะเขาว่าผมเปิดไฟสองตาเขาผมก็บอกว่าผมไม่ได้เปิด
ครับ
ครับผมก็ออกมาซื้อๆของผมแล้วเรียกเขาห้องด่าผม แล้วก็ผู้นั่นก็จึงว่าเอาหนังกระติกมายิงรถผมมาเลย
อ๋อเอาหนังกระติกมายิงรถเรา
ผมก็เลยบอกหลานกลับมาก็บอกว่าหลานมันจะขึ้นมากินหมูกระทะหรือจังไหนเนี่ยแหละก็เลยว่าเขาด่าผมมาสิหลานก็เลย
อันนี้ใครเนี่ยไอ้ตั้มป่ะเนี่ย
รู้ไปเลย
ไอ้ตั้มใช่ไหม
แมนครับ
ฮะ
แมนครับ
นี่เคยตั้มใช่ไหมไอ้ตั้ม
คุณผู้ชมครับนี่คือฝีมือของฆาตกรนะฮะที่มีการตามมายิงที่บ้านล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวของเราไปเจอกับลูกชายมือปืนเพราะอย่าลืมว่าภมรคนยิงเนี่ยขับรถกระบะและมันอ้างว่าไฟเนี่ยของภมรเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันสูงมากจนน้องเทวฤทธิ์ต้องไปว่าพี่ทำไมเปิดไฟสูงเล่าตอนเข้าซอยลูกชายมือปืนวันนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าจริงๆหลังจากที่ภมรโดนคุมตัวไปที่โรงพักตัวของลูกชายเองเนี่ยก็คือในซอนใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับเราเพราะถ้าเปิดคู่วงจรปิดตอนที่ภมรขับรถก่อนจะไปยิงชาวบ้านจะเห็นว่ารถภมรเนี่ยเปิดไฟสูงจริงๆเนี่ยนะฮะเราก็เลยถามลูกชายมือปืนว่าปมเนี่ยมันแค่ไฟสูงเท่านั้นเหรอปรากฏลูกชายมือปืนบอกว่าตอนที่พวกเรากำลังขับรถกลับมาพวกฝั่งคนตายเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าจะใช่เทวฤทธิ์หรือไม่ยิงหนังสติ๊กใส่รถเขาก่อน
อืม
ทำให้คุณภมรเนี่ยซึ่งก็คือมือปืนพ่อของผมโกรธจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็เลยไปตามพรรคพวกซึ่งเป็นรุ่นน้องบอกเฮ้ยไปคุยกับเทวฤทธิ์หน่อยสิ
อืม
ว่าเทวฤทธิ์มันยิงหนังสติ๊กใส่รถเราหรือเปล่ายอมรับเนี่ยนะฮะว่าตอนที่ขับรถไปหาทางฝั่งคนตายมีการเอาปืนไปด้วยแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้จะเอาไปยิงปืนมันลั่น
อืม
ระหว่างที่มีการสู้กันเนี่ยนะฮะยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใครเพราะถ้าจะฆ่าต้องยิงเทวฤทธิ์สิครับทำไมถึงไปยิงคุณสันติซึ่งไม่เกี่ยวข้อง
อืม
อันนี้ลูกมือปืนอ้าง
อืม
แต่ตอนที่ตามไปเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเลยต้องพกปืนของเพื่อนติดไปด้วยฟังเสียงลูกชายมือปืนชี้แจงเรื่องนี้ฮะ
มีคนมาหาเรื่องเขาว่าเปิดไฟสูงพ่อผมก็พูดดีๆว่าไม่ได้เปิดไฟสูงก็เป็นไฟต่ำ
อืม ครับ
แล้วทีนี้มีผู้ชายคนแก่เดินมาแล้วทีนี้เขาจะกระชากคอเสื้อใช่ไหมล่ะ
อืม
พ่อผมก็เลยขี่รถออกมาแล้วเขาก็ยิงหนังกระติกใส่รถ
ใครยิง
ถ้าฝั่งนู้นครับฝั่งเขา
อ๋อยิงหนังสติ๊กใส่รถ
ครับแล้วพ่อผมก็ไม่อะไรแหละเขาก็มากินข้าวทีนี้กำลังนั่งกินเนื้อย่างสั่งเนื้อย่างกันมากิน
อืม
ทีนี้เขาก็มาคุยกันปรึกษากันว่าจะเอายังไงว่าไปทางนู้นเขาไปคนเดียวไปตัวคนเดียวของเขาเขากลัวดักโดนดักตีอะไรกัน
อืม ก็คือจะกลับไปเคลียร์
ไม่เขามาคุยกันก่อนปรึกษากันก่อนว่าจะเอายังไงเพราะว่าไป
อ๋อ
ทำงานตรงนู้นครับไปกลับทุกวัน
เดี๋ยวจะไม่มีเรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับกลัวโดนดักตีกลัวอะไรของเขา
อืมอืม
แล้วทีนี้ก็ว่าแล้วทีนี้พ่อผมเขาจะไปเฝ้าสวนตรงนู้นด้วย
ครับ
เขาก็เลยเอาปืนไปด้วยทีนี้เขาก็ไปคุยกันไปเคลียร์กันเฉยๆใช่ไม่ได้คิดว่าจะไปยิงไปเฝ้าสวนเฉยๆครับเขาก็ว่าไปคุยกันปุ๊บแล้วทางนู้นคนทางนู้นอ่ะ
อืม
ก็เดินดุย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 เข้ามาหาพ่อผมพ่อผมก็เอาปืนผลักออกว่าอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาปืนมันเลยลั่นไปเฉยๆครับ
พ่อยืนยันว่าปืนลั่น
ครับปืนลั่นครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงเขา
โอ้ยถ้ายิงมันไม่ใช่นัดเดียวหรอกครับถ้ายิงแต่ทีแรกแล้วพ่อผมเอาปืนติดรถตลอดมันไม่ใช่ปืนของพ่อครับพ่อตั้งใจจะซื้อต่อแต่มันยังโอนไม่ได้ครับ
แล้วพ่อไปเอาปืนของใครมา
ปืนของคนชื่ออ้ำปืนของพี่อ้ำครับเขาจะซื้อต่อกันเฉยๆครับ
จะซื้อต่อ
ครับจะซื้อต่อครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ดันเจ้าทีคือเอาไปเพื่อ
จะไปเฝ้าสวนฝั่งนู้นครับ
อ๋อไม่ได้ว่าจะเอาไปยิง
ไม่ได้จะไปยิงครับมีคนมา
คุณผู้ชมครับล่าสุดได้รถพับกระบะมานะฮะเปิดภาพรถกระบะขึ้นมาให้ดูหน่อยฮะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยตอนที่น้องณัฐวุฒิของเราเนี่ยไปถึงบ้านเนี่ยเขาไปดูรถกระบะสีดำถ้าเทียบกับวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถกระบะของนายพมรเนี่ยเปิดไฟสูงเพราะวันนี้เราก็ไปดูรถกระบะส่วนทางฝั่งของครอบครัวคนตายเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เขาก็บอกกับเราเหมือนกันเนี่ยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยที่ต้องไปเตือนเนี่ยว่ารถกระบะของพี่พมรไฟสูงเนี่ยก็เนื่องมาจากว่า รถเขาเนี่ยคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ รถของฝั่งคนตายเนี่ยก็คือน้องเทวฤทธิ์เนี่ยที่พ่อเขาตายเนี่ยนะฮะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งวันนี้ทางฝั่งของคนตายก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาให้เราดูเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ภาพมอเตอร์ไซค์ครับที่เขาสาธิต เขาบอกว่าตอนที่เขาขี่ไปเนี่ยรถกระบะนี่ฮะ นี่คือมอเตอร์ไซค์ของพวกคนตาย
อืม ค่ะ
ถ้าเทียบกับวงจรปิดกระบะ
ซึ่ง
ของคนก่อเหตุ เขาเลยเอามาเทียบกันให้ดูเนี่ยนะครับว่ากระบะเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเวลาเปิดไฟสูงมันจะแยงตามอเตอร์ไซค์ซึ่งเข้าซอยมอเตอร์ไซค์ก็เลยไปเตือนอ่ะทั้งหมดนี้โดนจับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม